สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก คือมันชวนให้คิดว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วเรากำลังติดอยู่ในโครงขังบางอย่าง ที่เราอาจจะสร้างขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคะ วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจมุมมองแบบพุทธปรัชญาตามที่คลิปนี้เขาพูดถึงกันค่ะ เกี่ยวกับการเข้าใจธรรมชาติจริง ๆ ของเรา แล้วก็ทางที่จะเป็นอิสระ
ใช่ครับ ประเด็นหลักๆ เลยนะ คือเรื่องการทำความเข้าใจธรรมชาติของการรู้เนี่ยแหละครับ แล้วก็ตัวตนจริง ๆ ของเรา ซึ่งเอ่อตามที่แหล่งข้อมูลนี้เสนอเนี่ย มันเป็นความเข้าใจที่อาจจะต่างไปจากที่เราคิดคิดกันอยู่เยอะเลยครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเริ่มที่ประเด็นแรกเลย เรื่องธรรมชาติของรู้ที่ว่านี้ค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่ามันไม่ใช่การคิด ไม่ใช่การวิเคราะห์ แต่เป็นการรับรู้เฉยๆ ตามที่มันเป็น อย่างตอนเนี้ยแค่เราได้ยินเสียงรอบๆ ตัวเราเนี่ย อันเนี้ยก็คือรู้แล้วใช่ไหมคะ มันเกิดขึ้นเองเลยไม่ต้องพยายาม
ถูกต้องครับ ใช่ๆคือมันเป็นธรรมชาติมากๆ แหล่งข้อมูลเขาชี้เลยนะว่าไอ้การพยายามจะเข้าไปเอ่อทำความเข้าใจเนี่ยหรือไปแยกแยะว่า เอ๊ะ รู้อะไรรู้แบบไหนข้างนอกข้างใน มันกลับเป็นอุปสรรคไปซะงั้นเลยครับ ขวางการรู้จริงๆอะครับ เพราะมันคือการเอาความคิดเข้าไปปรุงแต่งเพิ่มเข้าไปในการรับรู้ที่มันควรจะเป็นธรรมชาติของมันเอง การรู้จริงๆเนี่ยมันเป็นแค่สภาวะอาการอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น รู้แล้วก็ผ่านไป แค่นั้นเอง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือยิ่งพยายามไปคิดไปแยกแยะ กลับยิ่งไม่ใช่การรู้ที่แท้จริง ฟังดูท้าทายความคิดเดิมๆเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วเรื่องตัวตนที่แท้จริงกับกรงขังล่ะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ แหล่งข้อมูลพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าแก่นแท้ของเราจริงๆ เปรียบเหมือนธาตุชีวิตนะครับ ที่มันบริสุทธิ์ไม่มีรูปไม่มีร่าง แต่ว่าเราเนี่ยกลับไปยึดติดกับสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมาชั่วคราว คือรูปหรือร่างกายเรานี่แหละ กับนามพวกความคิด ความรู้สึก อารมณ์ต่างๆอะไรพวกนั้น ซึ่งไอ้รูปกับนามนี่แหละครับ ที่รวมๆกันแล้วกลายเป็นเหมือนกรงขังที่เราสร้างขึ้นมาเองเขามีอุปมาให้เห็นภาพด้วยนะ
อุปมาว่ายังไงเหรอคะ
อุปมาเหมือนไข่ครับ น่าสนใจมาก คือแก่นแท้เราเนี่ยเหมือนไข่แดง คือธาตุชีวิตที่บริสุทธิ์ แต่เราดันไปสร้างไข่ขาวขึ้นมา ซึ่งก็เปรียบเหมือนความคิดปรุงแต่งจิตตสังขารต่างๆ แล้วก็สร้างเปลือกไข่ คือรูปร่างกายขึ้นมาห่อหุ้มอีกที แล้วประเด็นคือเราดันหลงลืมไปไงครับ ไปเข้าใจผิดว่าไอ้เปลือกไข่หรือไข่ขาวเนี่ยคือตัวเราจริง ๆ ก็เลยกลายเป็นว่าเราลืมไข่แดงที่เป็นตัวเราแท้ๆ ไปยึดติดกับสิ่งที่สร้างขึ้นมาห่อหุ้ม นั่นแหละครับ กรงขัง
หูพอเปรียบเทียบเป็นไข่แบบนี้เห็นภาพกรงขังชัดขึ้นเลยค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญเลย แล้วเราจะออกจากกรงขังนี้ได้ยังไงคะ การปฏิบัติทางกายฝึกสมาธิ อะไรพวกนี้พอไหมคะ
กุญแจสำคัญจริงๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการปฏิบัติทางกาย หรือการกระทำภายนอกอย่างเดียว แต่คือการเกิดปัญญาครับ คือความเข้าใจที่ถูกต้องจริง ๆ ซึ่งปัญญานี้ตามที่เขาให้นะ จะเกิดได้จากการฟังธรรม คือการฟังคำสอนจากผู้รู้แจ้งหรือปราชญ์แล้วเราก็น้อมเอามาพิจารณาตาม จนมันเกิดความเข้าใจลึกซึ้งขึ้นมาเอง
การฟังนี่สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ ปกติอาจจะนึกถึงการลงมือปฏิบัติ นั่งสมาธิ เดินจงกรมอะไรแบบนั้นมากกว่า
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลนี้เขาเน้นการฟังมาก ๆ เลย เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ เพราะปัญญาที่ได้จากการฟังแล้วก็พิจารณาตามเนี่ยแหละครับ ที่จะทำให้เราค่อยๆ เห็นความจริงว่าไอ้เจ้ากรงขังที่เราพูดถึงเนี่ยคือรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายแหละ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีตัวตนถาวรอะไรเลย มันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยของมัน ไม่ใช่เราหรือของเราอย่างที่เราเคยหลงเข้าใจผิดมาตลอด
เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งพอบอกว่าเราไม่ใช่ผู้ควบคุมสิ่งต่างๆ เนี่ย มันก็อืมท้าทายความรู้สึกเดิมๆเรามากๆเลยนะคะ แล้วทีนี้วิธีที่จะปล่อยให้ธรรมชาติมันเป็นอิสระไปเอง โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปแทรกแซงจัดการเนี่ยทำยังไงคะ
ก็ต้องอาศัยปัญญาที่ว่านี่แหละครับ คือปัญญาที่เกิดจากการฟัง การพิจารณาจนเข้าใจอย่างชัดเจนแล้ว พอเข้าใจจริง ๆ ว่าทุกอย่างทั้งรูปทั้งนาม มันเกิดขึ้นทำหน้าที่ของมัน แล้วก็สลายไปตามธรรมชาติของมัน โดยไม่มีเราที่เป็นเจ้าของเป็นคนควบคุมจริง ๆ เนี่ย ไอ้ความพยายามที่จะเข้าไปแทรกแซงไปจัดการ ไปบังคับควบคุมต่างๆ นานา มันก็จะค่อยๆ คลายลงไปเองครับ มันหายไปเองเลย เพราะเราเห็นแล้วว่า อ๋อ มันเป็นของมันอย่างนั้นเองตามเหตุปัจจัย
ในแหล่งข้อมูลยังพูดถึงระดับของผู้ปฏิบัติด้วยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าความเลิศสามลักษณะ
ใช่ครับ ใช่ มีพูดถึงลำดับขั้นเหมือนระดับความสำเร็จในการปฏิบัติ เขาสรุปไว้ สาม ระดับนะครับ หนึ่ง. อันแรกเลยก็คือพาตัวเองพ้นทุกข์ได้ อันนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ แต่เขาก็อาจจะมองว่าเอ่อยังอาจจะมีมุมที่เน้นเรื่องตัวเองเป็นหลักอยู่บ้าง สอง. ขั้นที่ สอง คือ นอกจากตัวเองพ้นทุกข์แล้วเนี่ยยังสามารถช่วยชี้แนะ สอนคนอื่นให้เข้าใจ ให้พ้นทุกข์ตามได้ด้วย ตามกำลังสติปัญญาของตัวเอง สาม. แล้วก็ขั้นสูงสุดเลยครับ อันนี้คือเลิศสุด คือพ้นทุกข์โดยสมบูรณ์แล้ว และเกิดสิ่งที่เรียกว่าสัจธาตุก็คือความตั้งใจที่มันแน่วแน่มากๆ บริสุทธิ์ใจจริง ๆ ที่จะช่วยสรรพสัตว์ทั้งหมดเลยนะ ให้ข้ามพ้นวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดไปให้หมด โดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนเลยแม้แต่น้อย อันนี้แหละครับคือความเลิศสุดสูงสุดจริง ๆ ตามแนวทางนี้
สรุปได้ว่าอิสรภาพที่แท้จริง ตามแนวคิดที่เราคุยกันจากแหล่งข้อมูลนี้เนี่ย มันไม่ได้มาจากการไปแสวงหาอะไรข้างนอกตัวเลยนะคะ แต่มาจากการเกิดปัญญา ความเข้าใจธรรมชาติแท้ๆของตัวเอง ว่าเป็นแค่ธาตุรู้บริสุทธิ์ที่ไม่มีรูปไม่มีนาม แล้วก็ไม่ไปยึดติดกับสภาวะต่างๆ ทั้งรูปธรรมนามธรรมที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ซึ่งปัญญาความเข้าใจที่ว่านี้ จุดเริ่มต้นสำคัญมาก ๆ ก็คือการฟัง การน้อมนำคำสอนของผู้รู้แจ้งมาพิจารณาใคร่ครวญตาม
ใช่ครับ แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่เอ่อน่าสนใจชวนให้เรากลับไปคิดต่อนะครับ คือแม้แต่คำต่างๆ ที่เราใช้คุยกัน ใช้อธิบายกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นธาตุบริสุทธิ์ กรงถัง รูปนาม หรือแม้แต่คำว่าปัญญาเองก็ตามเนี่ย แหล่งข้อมูลนี้ก็ชวนให้เรามองเหมือนกันว่า ทั้งหมดนี้มันก็ยังเป็นแค่สมมุติ เป็นเหมือนเครื่องมือ เป็นแค่นิ้วที่ชี้ไปที่ดวงจันทร์เท่านั้นเอง สิ่งที่เขาพยายามจะสื่อจริง ๆ อาจจะเป็นสภาวะที่มันอยู่เหนือคำพูด เหนือความคิด เหนือการแบ่งแยกใด ๆ ทั้งสิ้นเลยก็ได้ครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่า การสัมผัสกับความจริงโดยตรง ที่มันอยู่พ้นไปจากทุกๆ สมมติบัญญัติ ทุกภาษา ทุกความคิดปรุงแต่ง สภาวะนั้นมันอาจจะเป็นอย่างไร